สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาในเรื่องของพนักงานราชการนะคะ สรุปสาระสำคัญระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ พศ สองห้าสี่เจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองนะคะ พศ สองห้าหกศูนย์ ค่ะ จะขอพูดถึงระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ พศ สองห้าสี่เจ็ด ก่อนนะคะ โดยจะบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองห้าสี่เจ็ด เป็นต้นไป และประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบหก มกราคม พศ สองห้าสี่เจ็ด เล่มที่ หนึ่งสองหนึ่ง ผู้รักษาการตามพรบนี้คือ เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน มีทั้งหมด หก หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล ห้าสิบสาม ข้อ ประกาศณวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าสี่เจ็ด พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามสนอง ต่อไปคือระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการฉบับที่สอง พศ สองห้าหกศูนย์ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ เล่มที่ หนึ่งสามสี่ วันที่บังคับใช้นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะคะ ก็คือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ นั่นเองค่ะ ประกาศณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามสนอง โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการเพื่อปรับปรุงการกำหนดลักษณะต้องห้ามของพนักงานราชการ โดยให้ผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเมื่อพ้นโทษมาแล้วเกิน ห้า ปี อาจได้รับการจ้างเป็นพนักงานราชการได้ ต่อไปมาดูความหมายตามระเบียบนี้กันบ้างนะคะ คณะกรรมการ หมายความว่า คณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ ส่วนราชการ หมายความว่า กระทรวงทบวงกรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรม หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐที่มีฐานะเป็นส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน และกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม เว้นแต่ราชการส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดกระทรวง ปลัดทบวง อธิบดีหรือหัวหน้าราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรม หรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่มีฐานะเป็นส่วนราชการ และผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างพนักงานราชการ พนักงานราชการ คือบุคคลซึ่งได้รับการจ้างตามสัญญาจ้างโดยได้รับค่าตอบแทนจากงบประมาณของส่วนราชการ เพื่อเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติงานให้กับส่วนราชการนั้น สัญญาจ้าง หมายความว่าสัญญาจ้างพนักงานราชการตามระเบียบนี้ เป็นสัญญาทางการปกครอง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ พ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด ประกอบด้วย หมวดที่ หนึ่ง พนักงานราชการ หมวดที่ สอง ค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ หมวดที่ สาม การประเมินผลการปฏิบัติงาน หมวดที่ สี่ วินัยและการรักษาวินัย หมวดที่ ห้า การสิ้นสุดสัญญาจ้าง และหมวดที่ หก คณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ เดี๋ยวมาเริ่มจากหมวดที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะคะ หมวดที่ หนึ่ง พนักงานราชการ พนักงานราชการมี สอง ประเภทดังนี้ หนึ่ง พนักงานราชการทั่วไป สอง พนักงานราชการพิเศษ พนักงานราชการทั่วไปปฏิบัติงานในลักษณะเป็นงานประจำทั่วไปของส่วนราชการ พนักงานราชการประเภทนี้มีอยู่ สี่ กลุ่มงาน คือ หนึ่ง กลุ่มงานบริการ สอง กลุ่มงานเทคนิค สาม กลุ่มงานบริหารทั่วไป สี่ กลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะ ห้า กลุ่มงานเชี่ยวชาญเฉพาะ ต่อไปพนักงานราชการพิเศษ ปฏิบัติงานในลักษณะที่ต้องใช้ความรู้หรือความเชี่ยวชาญสูงมากเป็นพิเศษ เพื่อปฏิบัติงานในเรื่องที่มีความสำคัญ และจำเป็นเฉพาะเรื่องของส่วนราชการ หรือมีความจำเป็นต้องใช้บุคคลในลักษณะดังกล่าว พนักงานราชการประเภทนี้มีเพียงหนึ่งกลุ่มงาน คือ กลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษ มีลักษณะงานที่ใช้ความรู้และความสามารถ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญพิเศษระดับสูงเป็นที่ยอมรับ หรืองานหรือโครงการที่ไม่อาจหาผู้ปฏิบัติที่เหมาะสมในหน่วยงานได้ หรืองานที่มีลักษณะไม่เป็นงานประจำ ผู้ซึ่งจะได้รับการจ้างเป็นพนักงานราชการต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี สาม ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย สี่ ไม่เป็นผู้ที่มีกายทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ไร้ความสามารถหรือจิตฟั่นเฟืองไม่สมประกอบ หรือมีโรคตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือน ห้า ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรรมการพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมือง หก ไม่เป็นผู้เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เพราะกระทำความผิดทางอาญา เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ หรือเป็นผู้ที่พ้นโทษมาแล้วเกิน ห้า ปี เจ็ด ไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออก ปลดออก ไล่ออกจากราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ แปด ไม่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานอื่นของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานหรือลูกจ้างของราชการส่วนท้องถิ่น เก้า คุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามอื่นตามที่ส่วนราชการกำหนดไว้ในประกาศการสรรหา หรือการเลือกสรรบุคคลเพื่อจ้างเป็นพนักงานราชการ ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามความจำเป็นหรือความเหมาะสมกับภารกิจของส่วนราชการนั้น การกำหนดบัญชีค่าตอบแทน จะกำหนดโดยแยกบัญชีตามลักษณะงานเป็น หก บัญชี และมีการเลื่อนขั้นค่าตอบแทนปีละหนึ่งครั้ง คือ หนึ่ง ตุลาคมของทุกปี นอกจากนี้จะได้สิทธิประโยชน์แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มลักษณะงาน รายละเอียดบัญชีค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์อื่นๆ เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการ กรอบอัตรากำลังพนักงานราชการของส่วนราชการ จะต้องเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อให้ความเห็นชอบ เมื่อคณะกรรมการให้ความเห็นชอบแล้ว ให้สำนักงบสนับสนุนงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายด้านบุคคลตามความจำเป็น และสอดคล้องกับกรอบอัตรากำลังของพนักงานราชการดังกล่าว ทั้งนี้การเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามประเภทรายจ่ายที่ได้รับการจัดสรรตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงการคลังกำหนด ในกรณีที่มีเหตุผลความจำเป็น อาจขอให้เปลี่ยนกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการได้โดยรับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ และแจ้งให้สำนักงบประมาณทราบ การจ้างพนักงานราชการ ให้กระทำเป็นสัญญาจ้างไม่เกินคราวละสี่ปี หรือตามโครงการและต่อสัญญาได้ตามความเหมาะสม การทำสัญญา ให้หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้ลงนามในสัญญาจ้างกับผู้ได้รับการสรรหาหรือการเลือกสรรเป็นพนักงานราชการ
ต่อไปมาเข้าสู่เนื้อหาของหมวดที่สองนะคะ ค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์
ส่วนราชการอาจกำหนดให้พนักงานราชการประเภทใด หรือตำแหน่งในกลุ่มงานใด ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ หนึ่ง สิทธิเกี่ยวกับการลา สอง สิทธิในการได้รับค่าตอบแทนระหว่างลา สาม สิทธิในการได้รับค่าตอบแทนระหว่างปฏิบัติงานนอกเวลา สี่ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ห้า ค่าเบี้ยประชุม หก สิทธิในการขอรับเครื่องอิสริยาภรณ์ เจ็ด การได้รับรถประจำตำแหน่ง แปด สิทธิอื่นๆที่คณะกรรมการประกาศกำหนด ให้พนักงานราชการได้รับสิทธิประโยชน์และมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม ต่อไปหมวดที่สามนะคะ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ในระหว่างสัญญาจ้าง ให้มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการดังต่อไปนี้ การประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปี และการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อต่อสัญญาจ้าง ปีละสองครั้ง หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม และ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ กันยายน สำหรับพนักงานราชการทั่วไป ส่วนพนักงานราชการพิเศษ ให้กระทำกรณีประเมินผลสำเร็จของงาน ตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้าง พนักงานราชการผู้ใดไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงาน ให้ถือว่าสัญญาจ้างของพนักงานราชการผู้นั้นสิ้นสุดลง โดยให้ส่วนราชการแจ้งให้พนักงานราชการทราบภายในเจ็ดวัน นับแต่วันที่ได้ทราบผลการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการผู้นั้น ให้ส่วนราชการรายงานผลการดำเนินการจ้างพนักงานราชการ รวมทั้งปัญหาอุปสรรคหรือข้อเสนอแนะต่อคณะกรรมการภายในเดือนธันวาคมของทุกปี ต่อไปนะคะ หมวดที่สี่ วินัยและการรักษาวินัยค่ะ พนักงานราชการต้องรักษาวินัย หากฝ่าฝืนข้อห้ามหรือไม่ปฏิบัติตาม ถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัย ต้องได้รับโทษทางวินัย การกระทำความผิดดังต่อไปนี้ ถือว่าเป็นความผิดทางวินัยร้ายแรง หนึ่ง กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ สอง จงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ หรือเงื่อนไขที่ทางราชการกำหนดให้ปฏิบัติ จนเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง สาม ปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่อ จนเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง สี่ ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดในสัญญา หรือขัดคำสั่ง หรือหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา จนเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ห้า ประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง หก ละทิ้งหรือทอดทิ้งการทำงานเป็นเวลาติดต่อกันเกินกว่าเจ็ดวัน เจ็ด ละทิ้งหรือทอดทิ้งการทำงานจนทำให้งานไม่แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด จนเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง สำหรับตำแหน่งที่ส่วนราชการกำหนดให้ทำงานตามเป้าหมาย แปด ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง หรือกระทำผิดอาญาโดยมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกหรือหนักกว่าโทษจำคุก เก้า กระทำผิดอื่นใดที่ส่วนราชการกำหนดว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง เมื่อมีกรณีที่พนักงานราชการถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ให้หัวหน้าราชการจัดให้มีคณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการสอบสวนโดยเร็ว และต้องให้โอกาสพนักงานราชการที่ถูกกล่าวหาชี้แจงและแสดงพยานหลักฐานเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ในกรณีที่ผลการสอบสวนปรากฏว่าพนักงานราชการผู้นั้นกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ให้หัวหน้าส่วนราชการมีคำสั่งไล่ออก แต่ถ้าไม่มีมูลกระทำความผิดให้สั่งยุติเรื่อง ในกรณีที่ปรากฏว่าพนักงานราชการกระทำความผิดวินัยไม่ร้ายแรงตามที่ส่วนราชการกำหนด ให้หัวหน้าส่วนราชการสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ ตัดเงินค่าตอบแทน หรือลดขั้นเงินค่าตอบแทน ตามควรแก่กรณี ให้เหมาะสมกับความผิด ในกรณีพิจารณาการกระทำความผิด ให้หัวหน้าส่วนราชการพิจารณาสอบสวนให้ได้ความจริงและความยุติธรรมตามวิธีการที่เห็นสมควร ต่อไปนะคะ หมวดที่ห้าค่ะ การสิ้นสุดสัญญาจ้าง สัญญาจ้างสิ้นสุดลงเมื่อ หนึ่ง ครบกำหนดตามสัญญาจ้าง สอง พนักงานราชการขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม ตามระเบียบนี้หรือตามที่ส่วนราชการกำหนด สาม พนักงานราชการตาย สี่ ไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงาน ห้า พนักงานราชการถูกให้ออก เพราะกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง หก เหตุอื่นตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ หรือตามข้อกำหนดของส่วนราชการ หรือตามสัญญาจ้าง ในระหว่างสัญญาจ้าง พนักงานราชการผู้ใดประสงค์จะลาออกจากการปฏิบัติงาน ให้ยื่นหนังสือลาออกต่อหัวหน้าส่วนราชการ ตามหลักเกณฑ์ที่ส่วนราชการกำหนด ส่วนราชการอาจบอกเลิกสัญญาจ้างกับพนักงานราชการผู้ใดก่อนครบกำหนดสัญญาจ้างได้ โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า และไม่เป็นเหตุที่พนักงานราชการจะเรียกร้องค่าตอบแทนการเลิกสัญญาจ้างได้ เว้นแต่ส่วนราชการจะกำหนดให้ในกรณีใดได้รับค่าตอบแทนจากการออกจากงานโดยไม่มีความผิดไว้ ต่อไปเราก็เดินทางมาถึงหมวดสุดท้ายแล้วนะคะ หมวดที่ หก คณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ ให้มีคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ หรือเรียกคำย่อว่า คพล ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง รองนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย มีตำแหน่งเป็นประธานค่ะ สอง เลขาธิการกพ มีตำแหน่งเป็นรองประธานค่ะ สาม มีกรรมการทั้งหมด สิบ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงบ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม อัยการสูงสุด อธิบดีกรมบัญชีกลาง ผู้แทนกระทรวงกลาโหม ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนกระทรวงแรงงาน ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น สี่ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สี่ คน ซึ่งประธานกรรมการแต่งตั้งจากผู้เชี่ยวชาญใน สี่ สาขา เช่น งานบริหารงานบุคคล กฎหมาย เศรษฐศาสตร์ และแรงงานสัมพันธ์ ให้มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ สอง ปี อาจได้รับการแต่งตั้งอีกได้ ห้า ผู้แทนสำนักคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เป็นกรรมการและเลขานุการ และ หก ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้แทนกรมบัญชีกลาง เป็นกรรมการและผู้ช่วยกรรมการ นอกจากการพ้นตำแหน่งตามวาระแล้ว กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม ประธานกรรมการให้ออก ในกรณีที่มีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแทนตำแหน่งที่ว่าง หรือแต่งตั้งเพิ่มขึ้น ให้ผู้ซึ่งได้รับการแต่งตั้งมีวาระเท่ากับวาระการดำรงตำแหน่งที่เหลืออยู่ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งยังอยู่ในตำแหน่ง ให้คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดแผนงานและแนวทางปฏิบัติ รวมทั้งเสนอแนะส่วนราชการให้ปรับปรุงหรือแก้ไขระเบียบหรือประกาศเกี่ยวกับการบริหารพนักงานราชการเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบนี้ สอง กำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขเกี่ยวกับการสรรหาและการเลือกสรรบุคคลเพื่อจ้างเป็นพนักงานราชการ รวมทั้งแบบสัญญาจ้าง สาม กำหนดกลุ่มงานและลักษณะงานในกลุ่มงาน และคุณสมบัติเฉพาะของกลุ่มงานของพนักงานราชการ สี่ ให้ความเห็นชอบกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการที่ส่วนราชการเสนอ ห้า กำหนดอัตราค่าตอบแทนและแนวทางการกำหนดสิทธิประโยชน์อื่นของพนักงานราชการ หก กำหนดมาตรฐานการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ เจ็ด ตีความและวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้บังคับระเบียบนี้ แปด แต่งตั้งคณะอนุกรรมการตามที่เห็นสมควร เก้า อำนาจหน้าที่อื่นตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ หรือกฎหมายอื่น
จบไปแล้วนะคะสำหรับสรุปสาระสำคัญ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ พ.ศ. สองห้าสี่ห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ และสุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบคลิป สำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดติดตามและฝากกดถูกใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ